สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคในการออกแบบตัว drop down list หรือว่า Combo box นะครับซึ่งหน้าตาของ drop down list ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างเช่นเราอยู่ที่เซลล์นี้เนี่ยเราคลิกตรงนี้ลงมาปุ๊บก็จะมีเป็น list ให้เลือกนะครับ เราเลยเรียกว่า drop down list นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมให้เลือกชื่อดอกไม้ พอเลือกได้เสร็จปุ๊บก็จะบอกว่าความหมายของดอกไม้นั้นคืออะไรนะครับโดยปกติ drop down list ในตัว Excel นะครับ ถ้าทำแบบง่ายๆ แล้วก็ทำโดยใช้ data validation หรือว่าจะทำแบบที่เก๋ไก๋ขึ้นมาหน่อย เราก็ใช้ตัว form control มาทำก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นตัว form control นะครับ ความแตกต่างอยู่ตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ ตรง form control เนี่ย เราจะเห็นตัว drop down list นะครับ สัญลักษณ์ drop down list ก็คือไอตัวสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ชี้ลงเนี่ยอยู่บนเซลล์เลย แต่ถ้าเป็น data validation นะครับ อย่างเช่น B3 เนี่ย เราจะไม่เห็นนะครับ เราต้องคลิกเข้าไป ถึงจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ของ drop down list นะครับลองมาดูวิธีการสร้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม copy ตรงนี้มานะครับ มาแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็วิธีการสร้างอย่างเช่นในที่นี้นะครับ เราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า list ก็คือตัวข้อมูลนะครับ ที่เราจะให้สามารถเลือกได้เนี่ยอยู่สักที่หนึ่งส่วนใหญ่เราจะเรียงตามเป็นแบบนี้นะครับ ข้อมูลทุกตัวอยู่ใน 1 คอลัมน์แล้วก็มีหลาย ๆ แถวนะฮะมาดูวิธีการที่ 1 นะครับ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น data validation นะครับ เราก็มาในเซลล์ที่ต้องการให้เป็น drop down list มาคลิกที่ ตรง data ribbon ตรงนี้ แล้วก็หาตรงนี้นะครับ data validation เนี่ย เราคลิกลงมาแล้วเราก็เลือก data validation แล้วตรง setting ตรงนี้นะครับ ตรง allow เนี่ย เราเลือกว่าเป็น list นะครับ แล้วตรง source นะครับ เราก็คลิกไว้แล้วก็มาเลือกตรงช่วงของข้อมูลนะฮะ หรือว่าจะพิมพ์เข้าไปเองก็ได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจนะ อันนี้สูตรก็คือเอาข้อมูลตั้งแต่ E4 จนถึง E15 แล้วเราก็กดโอเค นะฮะ แล้วก็เราก็เลือกได้ละคราวนี้ใช่ไหมครับ ว่าเป็นดอกอะไรนะฮะ คราวนี้นะครับมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะสร้างเป็นแบบนี้ละนะฮะแล้วแบบนี้ เราก็สามารถทำได้ด้วยวิธีนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องอาศัยตัว developer ribbon นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ by default ตอนเราติดตั้ง Excel เนี่ย มันจะ disable ไว้อยู่นะครับ หากเครื่องของเรายังไม่มีตัวนี้แสดงขึ้นมานะครับ ให้มาที่ตรงนี้ มาที่ไฟล์ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลย Options นะครับ อันนี้ผมใช้ Excel 2016 นะครับ ซึ่งจะหน้าตาเหมือน 2013 นะฮะ คลิก Option ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Customize Ribbon เนี่ยคลิก 1 ครั้ง แล้วตรงนี้นะครับให้ไปติ๊กถูกตรง Developer นะครับเครื่องผมทำไว้อยู่แล้วตรงนี้เลยเป็นติ๊กถูกแต่เครื่องท่านตอนเริ่มเข้ามาคงเป็นแบบนี้นะครับโล่งๆเนี่ยเราก็ ติ๊กไปนะครับแล้วกดโอเคเราจะได้ตัว Developer Ribbon ตรงนี้ขึ้นมานะครับแท็บนี้เนี่ยแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ Insert แล้วข้างบนจะมี Form Controls กับ Active X Control นะครับสำหรับในตัวอย่างนี้เราเอาง่ายๆเราใช้ Form Control ก็เกินพอนะครับก็คลิกตรงนี้เป็น 1 ครั้งนะครับแล้วเราก็มาเลือกเลยว่าเราจะวาดตัว drop down list ของเราเนี่ยหรือว่า combo box ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าจะเรียกแบบไหนนะฮะ อย่างเช่นผมก็ลากแล้วก็วาดไว้เหมือนคล้ายๆกับวาดตัว object ในตัว PowerPoint นะฮะเราจะย่อขยายแบบไหนก็ได้นะครับพอทำเสร็จปุ๊บเราก็ไป คลิกตรงนี้นะครับ properties ตรงนี้ เพื่อบอกว่าข้อมูลนะครับที่จะใส่ในตัว combo box หรือ drop down list ตรงนี้เนี่ยเอาจากไหน input range นะครับคือตัวสำคัญก็คือบอกว่า ตัวที่จะ input มาจากตรงนี้นะครับข้อมูลเนี่ย คลิกไปก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้สิ่งที่ไม่เหมือนกับตัว drop down list แบบที่ใช้ data validation ก็คือเราต้องกำหนดตัว cell link ขึ้นมาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับแต่ณตอนนี้เอาว่า cell link เอาเป็นเซลล์นี้แล้วกันนะครับ 44 อยู่ข้างๆนะฮะ แล้วก็กดโอเคไปได้เลย พอกดโอเคได้แล้วนะครับเราก็จะสังเกตว่าตรงนี้ยังมีจุด นะครับ8จุดเลือกไว้อยู่แล้วก็ไปคลิกตรงข้างนอกนะครับในเซลล์ที่ว่างๆสักที่หนึ่งนะครับ คลิกไว้นะฮะคราวนี้มันจะออกจากโหมดการ edit นะครับมาเป็นโหมดที่เราสามารถคลิกดูได้แล้วเราก็คลิกดูเห็นไหมครับเราก็จะได้ตัวดอกไม้ออกมานะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้นะครับ cell link ตรงนี้เนี่ย cell link ตัวนี้อย่างเช่น Lotus นะครับจะเป็นตัวที่ 7 นะครับถ้าเรานับตัว Clover นะครับเป็นเบอร์1เนี่ยแล้วเรานับลงมาเรื่อยๆ 2 3 4 5 6 7 เห็นไหมครับนี่คือความหมายว่า Lotus เป็นแถวที่ 7 แล้วถ้าเราเลือกเอาง่ายๆแล้วกันนะครับเอาตัวบนๆหน่อยเอา Daisy แล้วกันเห็นไหมครับได้เป็นเบอร์2อันว่าอันนี้คือ 1 อันนี้คือ 2 เพราะฉะนั้นตอนที่เราใช้งานนะครับ โดยปกติเราจะใช้คู่กับตัว index นะครับพอเรารู้ตัวนี้ว่าเป็นเบอร์ 2 สมมุติว่าผมต้องการเอาตัว ความหมายของดอกไม้ออกมาผมก็ต้องไปเขียนสูตรแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเป็น index ของตัว array ก็คือตัว meaning ตรงนี้ แล้วก็ เอาแถวที่ 2 ออกมานะครับคอลัมน์ที่ 1 ใส่เข้าไปแบบนี้ enter เห็นไหมครับเราจะได้ว่า Daisy เนี่ยหมายถึง beauty innocent นะครับ ถ้าเลือกเป็น ivy นะครับหมายถึงเป็นตัว affection friendship แบบนี้นะนี่คือวิธีการสร้าง นะครับส่วนถ้าเป็นตัวที่เราใช้ data validation นะครับ ตัวเซลล์นั้นๆนะครับ ก็จะเป็นค่าโดยอัตโนมัติ มันไม่ได้เป็น index เหมือนตัว ตอนที่เราใช้ตัว form control ในลักษณะแบบที่ B14 นะครับงั้นตรง meaning เนี่ยเราก็สามารถใช้สูตรพวก VLOOKUP ธรรมดาได้นะครับ VLOOKUP ค่านี้ Magnolia comma แล้วก็มาเลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ comma ด้วยเลข2 comma false แบบนี้ นะฮะเราก็จะได้ ความหมายของดอกไม้ออกมานะครับ เช่น Magnolia เนี่ยนะครับ หรือว่าเลือกตัวอื่นก็ได้นะครับ Lotus นะครับ forgetful of the past แบบนี้นะฮะ คราวนี้ในนี้นะครับ วิธีการสร้าง drop down list โดยปกตินะครับสำหรับผมเนี่ยข้อมูลพวกนี้มักจะอยู่อีกชีตหนึ่งนะครับ เราจะไม่มาปนกันนะครับ ให้มันเกะกะเนี่ย ตัวข้อมูลที่จะเอามาทำแบบนี้นะครับ ให้ไปสร้างอีกชีตหนึ่งมาดูนะครับ ถ้าผมต้องการเอาตัวนี้นะครับไปอยู่อีกชีตหนึ่งสมมติตอนส่วนใหญ่ตอนที่เรา test แรกๆเนี่ยเรามักจะเขียนกันง่ายๆ ก็คืออยู่ในชีตเดียวกัน แต่สุดท้ายเรามักจะเป็นอีกชีตหนึ่งใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมตั้งชื่อเป็น lookup data แบบนี้ แล้วผมก็บอกว่า ย้ายตัวพวกนี้ไปนะครับ เอาตัว source ไปด้วย ผม Ctrl X แล้วก็มาตรงนี้กด Ctrl V ลองดูนะครับอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง มาดูตัวที่เราเพิ่งสร้าง อันนี้นะครับ Excel ก็ยังตามข้อมูลให้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัว data validation เนี่ย กลับมาดูตรงนี้ได้นะครับ ตรง Home โทษทีฮะมาดูที่ Data แล้วก็ data validation เนี่ย เห็นไหมครับ ตรง source นะครับ แทนที่จะเป็นชีต1มันก็จะกลายเป็นชีตของ lookup data นะครับ เรา Excel ก็จะเปลี่ยนเซลล์ตรงนี้ให้เองนะฮะ คราวนี้มาดูตัวนี้บ้างนะครับ ส่วนตัวนี้นี่หายไปเลยนะครับ ตัวที่เราใช้ตัว form control เนี่ย เพราะฉะนั้นตอนออกแบบพวกนี้นะครับ วิธีการออกแบบที่ควรจะเป็นทำแบบนี้นะครับ เช่นอันนี้เดี๋ยวผม Ctrl Z undo กลับมานะครับ ตอนนี้ผมจะมีข้อมูล อันนี้กลับมาอยู่ที่ชีตแรกละ วิธีการที่ควรจะเป็นนะครับ เราสร้างตรงนี้นะครับ ส่วนที่จะเป็นข้อมูลเนี่ยตั้งเป็นชื่อเอาไว้ อย่างเช่นตรงนี้ผมตั้งว่าเป็นชื่อ flowers และการเติม s นะครับ ข้างหน้ามีขีดไว้อันหนึ่ง จะไม่มีก็ได้นะครับแต่ผมส่วนใหญ่ผมจะชอบตั้งชื่อ อันที่ผมสร้างเองด้วยขีดล่าง ดูนะครับ ผมทำแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ผมมาสร้างตัว data validation ด้วย ตัว drop down list นะครับ พิมพ์เข้าไปใหม่นิดนึง จะได้รู้นะครับ แล้วก็ผมก็มาที่ data ตรงนี้ data validation ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเหมือนเดิม เลือกเป็น list นะครับ แล้วตรง source นะครับ เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ ตอนนี้เราใช้เป็นชื่อไปแล้วนะครับ เราก็พิมพ์เท่ากับเข้าไปทีหนึ่ง แล้วก็พิมพ์ขีดล่างแล้วก็ตามด้วยชื่อนะฮะ ถ้าเราจำชื่อที่เราตั้งเองได้ แล้วก็พิมพ์เข้าไปตรงๆเลยนะครับ แบบนี้ เราดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ drop down list ตรงนี้ออกมา หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ กลับมาที่ data validation เนี่ย สมมุติว่า ผม ไม่อยากพิมพ์ flower เองนะครับ ผมก็พิมพ์เท่ากับ แล้วก็กดฟังก์ชัน key F3 หนึ่งครั้งนะครับ มันจะมี list ของ name ที่เราตั้งไว้ พอดีผมตั้งไว้แค่อันเดียวคือ flowers เนี่ย เราก็เลือกจากตรงนี้ได้นะครับ กดโอเค นะ คราวนี้นะครับ เราก็ใช้หลักการนี้นะครับ แบบเดียวกันตอนที่เราเอามาสร้างตัว drop down list ที่มาจาก form control นะครับ กลับมาที่ developer tab ตรงนี้ คลิก insert แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ คือใน form control เราจะเรียกว่าเป็น combo box นะครับ เลือกไปเลย ผมก็คลิกอันนี้แล้วก็มา สร้างไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือก properties นะครับ เหมือนเมื่อกี้เลย เพียงแค่ input range ตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเอง ขีดล่างนะครับ คราวนี้ไม่ต้องมีเท่ากับข้างหน้านะครับสำหรับตอนที่เราสร้างเป็นตัว combo box เนี่ย แล้วก็ cell link นะครับ เลือกตัวนี้ไว้ แล้วก็โอเค นะฮะ แล้วก็มา เลือกดูเห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวพวกนี้ออกมาใช่ไหมฮะและคราวนี้นะครับ ผมก็ทำเหมือนเดิมผม คัดตัวนี้ Ctrl X แล้วก็มาตรงที่ lookup data เนี่ย แล้วก็ Ctrl V เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวที่เราสร้างไปข้างล่างเนี่ย ดูนะครับ ตรงที่เป็น data validation ก็ยังทำงานได้เหมือนเดิม ส่วนตัวที่เป็นตัว combo box จาก form control ก็ยังทำงานได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของการสร้างส่วนของ data นะครับ คือตรงนี้เนี่ยสร้างให้เป็นชื่อเอาไว้นะฮะคราวนี้เดี๋ยวลองดูได้นะครับ ผมคลิกตรงนี้เนี่ยแล้วก็เราจะเห็นว่ามีชื่อที่สร้างแล้วก็คลิก flower นะครับงั้นอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราตั้งชื่อเล่นให้กับกลุ่มเซลล์อันนี้ ซึ่งประโยชน์ของการตั้งชื่อเล่นก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเรามีการย้ายตัวข้อมูลไปอยู่ที่ชีตอื่นเนี่ย ซึ่งการออกแบบแบบนี้นะครับ คือสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ ตัวข้อมูลที่ใช้ในการ lookup เกี่ยวกับพวก VLOOKUP หรือว่า index match เนี่ยอยู่คนละชีตกับตัวที่ผมขอเรียกว่าเป็น user interface แล้วกันนะครับ ในลักษณะเช่นนี้นะฮะ แล้วก็เทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ถ้าผมเป็นคนออกแบบแล้วผมใช้ตัว form control แบบนี้นะครับ ตัว cell link พวกนี้เนี่ยนะครับ เราก็ไม่ควรจะมาอยู่ตรงที่แบบนี้ใช่ไหมครับ ไม่งั้น user คงงงว่าอยู่ๆมี อันนี้ แล้วก็ cell link นี่คืออะไร บางคนอาจจะไปลบทิ้งเลยก็ได้ใช่ไหมฮะ cell link ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ ถ้าผมออกแบบ ผมจะมาเก็บไว้นะครับ อยู่ประมาณแถวนี้นะครับ คือเว้นไว้สักหนึ่งบรรทัดก่อนที่จะเป็นตัวข้อมูลนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ถ้าผมออกแบบใหม่เดี๋ยวผมมาแก้ตรงนี้ได้นะครับ คลิกขวาเข้าไปที่ตรง Lotus ตรงนี้เนี่ย นะฮะ แล้วก็มา Properties ตรงนี้ แล้วก็ Cell Link นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเลือกใหม่ คลิกไว้ แล้วก็ไปที่ ตรง Lookup Data แล้วก็อยู่ตรงนี้ นะฮะ แบบนี้กด Enter ไป กดโอเคนะเดี๋ยวผมมาลบข้อมูลตัวนี้ทิ้งนะครับ แล้วตอนผมเลือกนะครับ อย่างเช่นผมเลือกตัว Ivy แล้วกันนะครับ กลับไปที่ lookup data ผมจะเห็นเนี่ย Ivy คือบรรทัดที่ 5 ใช่ไหมฮะ เนี่ย1 2 3 4 5 Ivy ตรงนี้ถ้าเลือกเป็นตัว Daisy แล้วกันง่ายๆนะครับ แล้วเรากลับไปที่ lookup เราจะเห็นตรงนี้นะฮะงั้นตอนโค้ดต่างๆที่จะมาใช้นะครับ ก็จะมาเชื่อมกับเลข 2 ตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าให้ดีกว่านั้นนะครับ ตอนที่เราใช้เนี่ย ตัวนี้เราก็ตั้งเป็นชื่อนะครับ ผมก็พิมพ์ขีดล่าง selected flower แบบนี้ก็ได้ แล้วเราจะ VLOOKUP หรือ match อะไรถ้าต้องใช้ตัวนี้แล้วก็อ้างถึงชื่อมันได้นะฮะ เอาละครับสำหรับตัวอย่างเทคนิคการ สร้างตัว drop down list ด้วย data validation แล้วก็ตัว form control ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ